อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน
เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปเขาค้อเพชรบูรณ์นะครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ขับมาเขาค้อนะ
ก็คือทริปนี้นะคะ เราไม่มีการ plan ใด ๆ เราก็จะขับรถไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปดูว่าจุดไหนที่น่าเช็คอินบ้างสำหรับหน้า low season นี้นะคะ
ภารกิจวันนี้นะครับ คือเราก็จะเก็บจุดเช็คอินให้ได้มากที่สุดก่อนที่จะมืดนะ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่า let's go
心の中に影がある。君の笑顔も見えない。言葉の中に嘘がある。愛の形崩れてく。
ระหว่างทางที่ขับมามีคนแนะนำว่าเออตรงเนี้ยน่าแวะเว้ย มันเป็นคาเฟ่ที่เหมือนเขาบอกว่ามันอยู่บนยอดเขาอีกทีหนึ่งไม่รู้เปิดเปล่า
ก็มาแบบไม่ plan ของจริงนะคะ
ใช่ โอเค เดี๋ยวเราลงไปเจอกันตรงนั้นอีกที
โอเค
ลุย
心抱きしめて、君の愛が消えてゆく涙で染まるこの世界、戻れない日々の先へ。
เอื้อตอนนี้นะครับแล้วก็ถึงเหลียงซานแล้วโหกว่าจะหาที่จอดได้ ก็แป๊บนึงนะทุกคน นี่เราต้องขึ้นเหมือนเป็นรถตรงนี้เว้ยเขาจะพาเราขึ้นไปใช่ไหมชวบซวบซวบเหมือน feel แบบรถอันนี้ปะรถขึ้นเขา
ใช่ใช่
ต้องขึ้นไปข้างบนนู้นเว้ย ไม่เห็นด้วย
อุ้ย
หึ
วี ไอ พี ป่ะ
คือจะบอกนะว่าไม่มีไม่มีใครเลยอะเขาอาจจะรอคนอื่นอยู่มั้งสองคนจริง
นี่ไง สองคนเองเราเหมาเลยไง
เราเหมาเลย
เราวี ไอ พี ไง
ใช่ครับ
น่ากลัว
เออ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 
น่ากลัวจับเด้อจับเด้อ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะให้ดูวิวแล้วกัน ทางขึ้นมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ
ไม่เราไม่เชี่ยวชาญเราห้ามขับเลย
โหแบบตอนแรกตอนแรกนึกว่าแบบจะขึ้นง่ายๆ มันไม่ง่ายนะ มันมันเออเออ
มันต้องขึ้นไปอีกคนเราคิดว่ามันอยู่แค่ตรง
คือตอนนี้อากาศมันก็แบบมันไม่ได้มันไม่ได้หนาวแบบขนาดนั้นเพราะว่า เหมือนช่วงนี้ประเทศไทยมันร้อน <laughs> คนหูจังวะ
กลัวความสูง กลัวอย่าหาภาพมาอีกนะสูงขนาดเนี้ย
โอ้สูงมาก
โอ้ไม่เอาไม่ดู
โหสูงจริงสูงจริงแบบสูงจริง เราคงนั่งไปเรื่อยๆครับแล้วก็จนกว่าจะถึงข้างบนฮะ
ไม่เราเรามานั่งสองคนแม่งเหงาชิบหายเลย โอ้ โอ้ไม่ดูรีวิวก่อนนะ จับดีๆนะ จับดีๆ เออกลัว
ถึงถึงแล้ว
อย่างเงี้ย ค่ะร้านกาแฟจะอยู่ด้านบนนะคะ
โอเคครับเหมือนเป็นชาตรงนี้เขาให้ ให้ชิมก่อนไหมเออ
อืมใช่ชิมได้
เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกัน
นี่นะคะทางขึ้นก็จะเป็นอย่างนี้ อ่ะ
เหมือนแบบเหมือนจีนจีนหน่อยไหมแบบว่า
ใช่
เพราะว่า เรียกว่าไงเหมือนเหมือนเรามาเที่ยวจีน
โอ้โห แต่ทางขึ้นสุดโหดอ่ะโอ้โหแบบ
อย่างนี้อย่างนี้ถือว่าเหมือนไหมถ้าเกิดสมมติว่า อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
ไหนไหนไหนเอาใหม่นะ
จ้ะ อย่างเงี้ย
ไม่ได้ไม่ได้หน้า
ไม่ได้เลยเหรอ่ะ
หน้าไม่ให้อ่ะ
เอ้า ออกแนวบูลลี่นะ ออกแนวบูลลี่นะ
อยากอยากอยาก
เฮ้ยมาดูตรงนี้
ทุกคนเราจะให้ดูวิวนะคะ ว้าว
ข้างบน
สูงมากทุกคน
ข้างบนลมแบบ ข้างบนลมใช้ได้เลยนะเดี๋ยวพามาดูนี่ดีกว่า นี่ทุกคนจริงๆอ่ะมันสูงมากนะมัน เหมือนเรามองไปเห็นแบบภูเขาไปหมดเลยอ่ะ นี่ทุกคนเขาก็จะขึ้นมาเขาจะวิ่งลงขึ้นโหแล้วแบบ ตอนแรกอะมันจะขึ้นมาพักอยู่ตรงชั้นนึงก่อนตอนแรกคิดว่าถึงแล้วก็อ๋อก็
ไม่ตอนขึ้น
ก็ไม่ได้สูงนี่หว่าตอนนั้นที่คิดแต่แบบ
ตอนขึ้นอ่ะน่ากลัวแล้วเว้ยแต่คิดว่าตอนลงน่าจะน่ากลัวกว่าเดิม
แต่เราอะมีประสบการณ์แล้วคิดว่าตอนลงอ่ะน่าจะไม่ลำบาก
ลำบากเหมือนเดิม
โอเคเดี๋ยวไปหาชากินกันดีกว่าครับไป โหแบบเขาเจ๋งมากที่เขาแบบสร้างร้านอะไรแบบนี้ข้างบนนี้ได้อะ
ว้าว
ครับ โอ้มีนี่ด้วย
เฮ้ยมีโฮจิชะด้วย
อืม เอาคาปูละกัน
แล้วก็โฮจิชะลาเต้ค่ะ
ว่าเอาอะไร สองรายการครับ
เย็นค่ะ
เอาอะไรไหม
ชาไทยไหม
เอาเค้กชาไทยหนึ่งก็ได้ เราสั่งเป็นคาปูเย็นโฮจิชะแล้วก็เค้กชาไทยรวมทั้งหมดสองร้อยเจ็ดสิบบาท เพราะเราได้คูปองส่วนลดคนละห้าสิบ
ตอนนี้เราก็ไปหาที่นั่งกันก่อนนะคะทุกคน
แต่ว่าเหมือนตรงนี้มันเป็นแดดไหม
ใช่เป็นแดดแต่ว่า
เราลงไปนั่งชั้นสองไหม คือตอนแรกเห็นข้างล่างมันมีชาเหมือนเป็นชาจีนด้วยแล้วคิดว่าข้างบนมันจะมีอย่างนี้ไงแต่ไม่ใช่ ข้างบนมันก็เป็นเมนูเหมือน
เหมือนคาเฟ่ทั่วๆไป
เหมือนอ่านคาเฟ่ทั่วๆไปใช่
ใช่ แต่ว่าชาข้างล่างอ่ะเขาให้ชิมได้คนขับรถบอก
ไม่แล้วประเด็นคือตอนเนี้ย
ทำไมเร็วจัง
ติดติดติดแล้วเดี๋ยวไปเอาเมนูมาให้ได้แล้วครับ
ครับ
ได้แล้วครับผม
ได้เลย อุ้ยเค้กน่าอีทปะเฮ้ยมันไม่โฟกัสอะทุกคนค่ะนี่
เออ
ปิ้วปิ้วปิ้ว
ไม่เป็นไร
มันน่าจะตกไปแล้ว เต็งไปหยิบมา
โอเค
เมื่อกี้ไม่ได้กดถ่าย
เอาเหรอโอเคไม่ได้ดูแล้วครับจบ ไม่ได้กดถ่ายจ้ะ
เขาทำทำทรง
ทรงคือทรงคืออ่ะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศอีกทีดีกว่าครับเราคิดว่ามันน่าจะเป็นหน้าฝน มันไม่ฝนอ่ะ ก็โอเคแหละมั้งเออไม่รู้อ่ะเพราะว่าตอนแรกคาดหวังว่าเออมันเป็นหน้าฝนฝนปล่อยๆแล้วพอมามันได้แบบเออชุ่มชื้นหน่อยใช่ไหมแต่นี่คือแบบมันแดดด้วยแต่ตอนเนี้ย มันลมแล้วดูผมผมดิ ปิวไม่หยุด ปิว ปิวว่อน เออแต่ตรงนี้เท่นะ เหมือนเรานั่งในแก้วกาแฟปะ กินเลยไหม หรือว่าเราซื้อมาแค่ถ่ายรูปแล้วเราก็กลับเลย
เราซื้อมาให้ถ่ายรูปทำคอนเทนต์ยอ
<laughs> อุ้ยนุ่มนุ่ม
อันเนี้ยมัน มันมีความเยลลี่อ่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะ
เหมือนพุดดิ้งป่ะหรือว่า
เออพุดดิ้ง
อ๋อ
<laughs> เมื่อกี้จะพูดพุดเดิ้ล
<laughs> พุดดิ้งหมาหรือเปล่า
พุดเดิ้ล ให้คุณชิม
โอเคครับ อืม อืม
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เดี๋ยวเรากินพร้อมกัน
โดนเบรก
กินพร้อมกันแล้วเราก็จะมาบอกความรู้สึก
พูดพร้อมกันนะสามสองหนึ่ง
ฟิน
อร่อยอ้าว
<laughs> ฟินจริง
อืม
มันหอมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่แล้วตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนช็อกโกแลต แล้วข้างบนมันเป็นเหมือนเป็นพุดดิ้ง
พุดดิ้งชาไทย
พุดดิ้งชาไทยใช่ใช่
เพราะว่ามันมีความดึงดึง นี่
ไหนถึงยังไง
ดึงดึงดึง
อ่าแล้วก็ล้มปุ๊บล้มพับฟิวปุ๊บอย่างนี้เลย
<laughs>
จริงๆอ่ะช่วงนี้เป็นช่วงหยุดยาวด้วยนะแล้วก็ตอนนั้นที่เรามาคนมันยังไม่เยอะเท่าไหร่ก็เออก็สงบดีอะแบบบรรยากาศโอเคมากแล้วการจัดร้านบรรยากาศร้านของเขาแบบเขาทุ่มมากโอเค เดี๋ยวขอตัว ไปรับประทานก่อนแล้วกันครับแล้วเดี๋ยวเราไปลุยจุดที่สองกันต่อโอเคไหม
ไป โอเค
คือตอนเนี้ย เรากำลังเดินกลับแล้ว แต่ว่า เรายังไม่เจอรถว่ะ เมื่อไหร่รถจะมา เออเราไม่ได้มาตรงโรงชานี้เลยอะใช่ไหม
ใช่เราเดินผ่านไปตอนแรก อุ้ยอันนี้จะเป็นชุด ชุดกาชา
ชุดกาชา
ส่วนตรงนั้นนะคะเขาก็จะมีชาให้ชิม
ค่ะชาอยู่ข้างในค่ะ ชาแต่ละตัวจะกลิ่นแตกต่างกันค่ะ เช็คกลิ่นได้ค่ะ
มันชาชากินไงครับ
อันนี้คุณลูกค้าต้องชงแบบใส่น้ำร้อนลงไปประมาณเนี้ยค่ะ
ชงแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้
โอ้ยอยากลองเทสสักอันไหม
ได้ค่ะเดี๋ยวเอาเหรียญจานยอดนะคะ
ได้
อย่างนี้
ต้องเหลียงซานใช่ไหมคะ
ค่ะ
เหลียงซานยอดน้ำค้าง
เหลียงซานนี่คือเป็นชื่อชาเนาะ
ใช่ค่ะ
มาจากจีนเลย
เป็นของที่นี่เลย
หรือของของที่นี่แต่ว่า
ใช่ค่ะ
อู้
เป็นชื่อแบบเอาเอาชื่อร้านมาใช่ค่ะ
เอาเอาชื่อเขามา
ไม่หอมมาก
เทสได้ค่ะ
หอมจริงหอมจริง อ่า
ร้อนนะคะ
ร้อนนะร้อนร้อน
โอ้ร้อนร้อนเขาถือกันไง
รอ ต่อแป๊บนึงค่ะคุณลูกค้าเพราะ
โอเคโอเค
อ่า
ว่ามันจะ
ใช่
เดี๋ยวผมจะทำให้ดูไม่ต้องจับตรงนี้มันจะได้ไม่ร้อนมาก
ระเหยออกเรื่อยๆค่ะ
แล้วก็เราก็
แต่ว่าก็จะร้อนปากแหละ
ไหนอันนี้อูหลงอ๋อนี่อูหลงเนี่ย นี่อูหลงเนี่ยยอดน้ำค้างปลูก
อืมหอม
ใช่ค่ะเป็นชา
ที่
หอม
หลวงปลูกที่นี่
ว่า
แต่ว่าหอมชาเลย
ปกติของชา
อ๋ออัน
ใช่ไหม
ใช่หอมมาก
นั้นจะเป็นที่พักของนักดนตรี
อ๋อหอมมาก
อืม
หอมไหม
หอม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 มาก
ไปกินข้าว
ต้นอาหารเรือกันค่ะ
แต่ปกติขายเหรอครับหรือว่าไงเอ่ย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อากาศกำลังเหมาะจิบชาเลยครับ
ใช่ถ้า
อันนี้ชงดื่มเป็นเย็นก็ได้นะคะคุณลูกค้าน้ำผึ้ง
น้ำแข็ง
อ๋อ
มะนาว
โอ้น้ำผึ้งมะนาวใช่
ใช่
น้ำผึ้งมะนาวอ่า
ใช่ อืมขอบคุณครับ
ค่ะ
นี่ก็เป็นจุดสุดท้ายก่อนที่เราจะกลับไป ที่รถเราเนาะ เพราะเราต้องไปจุดเช็คอินที่สอง ถ้าเกิดจากที่ดูไกลๆนู่นนะครับผมเห็นว่ามันมีเหมือนกังหันลมไหมที่แบบ เออเห็นเขาบอกว่ามันมีทุ่งกัน <laughs> ทุ่งกังหันลมเออ ในกล้องมองเห็นไหมไม่รู้อะแต่ว่ามันจะอยู่ มันอยู่ตรงนั้นเลยเดี๋ยวขึ้นอินเสิร์ตแล้วกันถ้าเกิดถ่ายได้เนาะ โหเราจอดอยู่ข้างล่างนู่น ก็นี่เป็นวิวนะ เนี่ยแต่ผมมาตั้งใจว่าจะขับรถไปให้มันถึงกังหันลมเว้ย ซึ่งไม่รู้วันนี้ทำได้เปล่าแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะเปิดไหมนะ โอเค เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันไป
เรากำลังไป พระธาตุผาซ่อนแก้วค่ะ
โหดูดิ รถแบบอ่าลงมาเต็มเลย
ใช่ ให้ดูบรรยากาศทางขึ้นนะคะ
เอ้ยเราเราเรากลับเลยไหม
เออขับขับผ่านได้ไหมอ่ะ
มานี่มานี่ทุกคนเดี๋ยวให้ดูอะไรนี่ ข้างหน้านู่นน่ะ ยาวยันนู่นเลย แต่จริงๆที่ทุกคนเห็นตอนเนี้ยไม่ใช่เย็นนะ ร้อนนะ แต่ว่ามันมันร้อนด้วยความแบบมันอาจจะอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ปะจะร้อนแบบร้อนอุ่นๆลมๆหน่อย อุณหภูมิตอนนี้มันยี่สิบ เก้า สามสิบอะไรอย่างเงี้ย
คือแดดมันร้อนเว้ยแต่ว่าถ้าเราอยู่ข้างนอกอ่ะเราจะได้ทั้งลมเย็นและแดดร้อนพร้อมๆกัน
ใช่ อุ๊ย
ฝนตกแล้วนะทุกคนตรงนู้นเห็นไหม
เออเหมือนเป็นพายุเลยปะ ใช่ไหมเหมือนมันมัน
ใช่มันมัน
เหมือนก้อนฝนปะ
ใช่มันมันตกตามก้อนเมฆอะ
ก้อนฝน แต่จริงๆที่เพชรบูรณ์อ่ะหน้าหนาวอ่ะมีสตรอเบอรี่นะ แล้วแบบมีทุกร้านมีเยอะมากแล้วอร่อยด้วย
เคยมากิน
เคยมากินเคยมากินสดแบบกรอบ อร่อยอ่ะ
พี่เอาตังค์มาเลยเนี่ยหนูถ่ายพี่อยู่ พี่พี่ถ่ายหนูเหรอ ทำไมทำแบบนี้
ยอก โอเคครับตอนนี้เราก็ถึงที่จอดรถกันแล้วเด้อ แต่ว่ายังไม่ได้จ่ายค่าที่จอดเลย
เข้าใจ
<laughs> นี่ เราต้องเดินขึ้นบันไดตรงนี้ขึ้นไปใช่ไหมแล้วก็น่าจะต้องเดินไปอีกนิดนึง เพราะตอนนี้แบบลมมัน ลมมันหยุดไปแล้วอะแต่ว่าแดดมันก็หายไปเว้ย อะไรนะ
ควรของ
<laughs> นี่ข้างวัดมันเป็นอย่างนี้เลย เราแบบ สามารถเดินได้นะอันนี้เราจะเข้าไปในเขาเรียกว่าอะไรอะ โอเค เราต้องถอดรองเท้าก่อน เดี๋ยวเราเดินไปตรงนู้นกันต่อไหม เราจอดรองเท้าไว้ข้างนอกตรงนี้
จอดรองเท้า
จอดรองเท้าไว้ คิดว่าพื้นจะร้อนไหม ร้อนเลยใช่ไหม ตอนนี้ที่เราที่เรามาเหมือนแดดมันร่มพอดีเว้ย ถือว่าโชคดีไหม ไม่ไม่ไม่ร่มละ ไม่ร่มละ
เราเดินออกมาแดด
อืม เว้ยแต่ไม่ร้อนเว้ยทุกคนไม่ร้อนไม่ร้อน เดี๋ยวขอหันกล้องให้ทุกคน ดูอย่างนี้ดีกว่า
ใช่แล้วทุกคนเดินขึ้นมาทุกคนก็จะเห็น พ่อแม่พี่น้องนะคะ
ใช่ครับ เราก็เป็นพ่อแม่พี่น้อง
ใช่เราก็คือพ่อแม่พี่น้องชาวชาวบ้านเหมือนกัน
ชาวบ้าน ตรงนี้เราจะเห็นเป็นพระพุทธรูปองค์สีขาวห้าองค์ใช่ไหมประทับซ้อนกันกล้องมันเป็นเลนส์วายเนาะแต่ว่าน่าจะครอปเข้าไปให้เห็นได้อยู่อ่ะ ก็จะเป็นพระพุทธรูปสีขาวเนาะเรียงซ้อนกันไล่ระดับความสูงจากต่ำไปสูงแล้วกันแล้วโอเคก็เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราแวะถ่ายรูปแล้วก็แวะดูบรรยากาศรอบๆตรงนี้สักแป๊บนึงก่อนแล้วเดี๋ยวเราเดินไปตรงโซน ตรงนั้นกันซึ่งอยู่อยู่ไม่ไกลกันนี่หรอกแล้วก็เดี๋ยวแวะเดินตลาดแป๊บนึงนะครับนึกออกแล้วว่าเขาลืมอะไรไว้ เขาลืมหมวก แล้วทุกคนก็จะเห็นแบบผมฟูๆผมแบบผมโดนลมอ่ะ โอเคเดี๋ยวต่อไปเราไปเดินเดินไปสิเดินไปนู่นข้างหน้า
คิดถึงร่ม
อ๋อคิดถึงร่ม
รู้แล้วเมื่อกี้เดินเดินอยู่ใช่ปะแล้วก็แบบคิดไอเดียออกว่าเราจะทำธุรกิจอะไรดีคือเราจะปล่อยเช่าร่มที่นี่ไว้ทุกคน
เฮ้ย เอ้า
มันแดดเกิน มันแดดมาก
จริง
คนละห้าบาทสิบ
แต่ไม่ไม่ทำละ YouTube เราไปปล่อยเช่าร่มเลย นี่ครับ ก่อนจะเข้าไปเราก็ต้องถอดรองเท้าก่อนนะจอดไหนแล้วจะไม่หายมีไหม
หายหมด
โอเค ซื้อ โอ้ยตรงนี้มันมีวิวน้ำตกด้วยนะ นี่ไงใกล้มากๆนะครับ
ทุกคนอย่ายืนนานนะเพราะว่า เท้าอาจพองได้ นี่นะคะมันก็จะมีจุด ให้เราถ่ายรูปกับวิวโอ้ย
อธิษฐานตั้งใจปรารถนา
ร้อนจริง
ไม่ไม่เอา
นะภูเขาใส่หมวก
ตู้ตู้ที่ดินนะพ่อตู้ที่ดินหน้า
ว่าเขาเคยเขาเคยถ่าย
ภูเขา
ตู้ที่ดินเดี๋ยวเดี๋ยว
รูปมุมนี้ด้วย
จริงเหรอ
ตัวเล็กอย่างเงี้ย
เป็นที่ระลึกนะเป็นที่
แล้วแขนร้อนไหม
แม่แม่แม่
นี่ทุกคนโอ้โหแบบ สวยมาก
หน้าวัด
แล้วก็ร้อนมากคือเท้าร้อนมากคือ
หน้าวัดหลวงพ่อ
แนะนำว่าก่อนจะมาใส่ถุงเท้าหนาๆเพราะเขาให้ถอดรองเท้าออกเว้ยแล้วแล้วเราก็ไม่รู้
แพตตี้รู้แต่แพตตี้ลืมบอก
โอเคขอบคุณมาก
ร้อยบาท
เดี๋ยวเข้าไปข้างในดีกว่า
คุณด้วยครอบครัวทำบุญสร้างโบสถ์
เออมีแล้วค่อยทำก็ได้ครับไม่เป็นไร นินจา สละเวลานะครับขับรถโอ้โหขึ้นเขามาเนี่ย
เขาแจกโปสเตอร์ตรงนี้อ่าเขาให้ฟรีเลยเราทำบุญกับที่วัดเนาะ เป็นรูปพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ใช่ไหมเป็นรูปเจดีย์ตรงที่เราไปถ่ายตรงนี้ใครที่มาก็อย่าลืมไปรับเนาะแต่ไม่รู้ว่าตอนนั้นเขาจะแจกอยู่ไหมแต่เราได้มาสวยมาก
นี่ทุกคนสามารถมารับได้ตรงนี้ตรงนี้เลย
เมื่อกี้ เหมือนพี่เขาบอกว่าถ้าขึ้นไปทำบุญตรงพระนอนอย่าพูดเสียงดังเดี๋ยวพระตื่นพี่เขาพูด
พี่เขาพูดใช่ไหมอันนี้อันนี้จริง
ใช่ใช่ใช่ อันนี้จริงอันนี้จริง อันนี้จริงอันนี้จริง
อ่าเอาเขียนวัดจารึกบันทึกชื่อวัดตรงนี้ทำบุญกับหลวงพ่อเจ้าวาดนะ บุญสร้างวัด
ตรงนี้ไม่ร้อนเลย เท้าก็ไม่ร้อนไม่ร้อนอะไรไม่ร้อนเลย หรือชาไปแล้ววะหรือไงวะ
อาจจะชาไปแล้ว
มีข้างในตรงนี้แล้วก็มีชั้นบนอีก
เพิ่งรู้ว่าขึ้นข้างบนได้
ใช่ใช่ใช่โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงตรงพระนอนแล้ว ก็จะอยู่บริเวณชั้นสองเนาะแต่ว่าเราไม่ใช้เสียงดังมากเพราะว่ามีพี่ๆคนอื่นอยู่ หูตั้งเนี่ยเป็นนักฟังที่ดีอ่ะตาโตคือเวลาดูดูอย่างสังเกต ปากแหลมคือพูดจาเฉียบคมไม่ไร้สาระไม่เพ้อเจ้อหัวหมุนได้รอบคือรอบรู้ รู้รอบรู้ทั่วรู้จริง
โอ้ยอันนี้เก๋เฮ้ยแพตตี้อยากได้อ่ะซื้อให้หน่อยซื้อให้แพตตี้
หึ ซื้อหน่อย สามร้อยห้าสิบหึ
มันดูคุณนายดี มันดูคุณนายดีอ่ะนี่มันมีสองสี
เอานี้ไหม
ไม่เอา
ไม่เอาหึ
ใช่
ซื้อกระต่ายให้น้องแล้วกันนะอันนี้
นี่
ไหนๆก็มาเที่ยวละเอ้ยลืมบอกเลยจริงๆตลาดตรงนี้มันอยู่แถวๆที่จอดรถแล้วก็มันจะมีไวน์ก็จะ
ใบแดงสิบเปอร์เซ็นต์ดูสีนะ อ่ะ ต่างละ
ตัวแรงละ
ลองได้
หนูมองแล้ว
เดี๋ยวเอาไวน์ลืมผัวให้ลอง นี่เป็นไวน์ลืม
มันจำจำไม่ได้แล้วเธอจำเขาไม่ได้แล้ว
คุณไม่รู้จักนะ ข้าวลืมผัว
อ๋อมันมาจากข้าว
ข้าว
เอาลองอีกตัวหนึ่งไหม
โอ้ยพอแล้วค่ะ
ตัวนี้สิบเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ฉายาหวานละมุนเอาอีกตัวหนึ่งไหมสตรอเบอรี่
โอ้ยพอแล้วค่ะ
เราเราเรารีบซื้อก่อนไหมโอ้ไม่น่าเดินเป๋กลับไปทุกคนเลยพอแล้วพอพอแล้วพอก่อนมันจะหมดแล้วสามสิบบาทโอ้นึกว่าเล่นสไลเดอร์
Oh my god.